สวัสดีครับผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีตัดรากไทรง่ายๆนะครับด้วยฟันรองนะครับ ผมจะตัดให้ดูเฉพาะด้านหลังนะครับ ตัดรากไทรนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ดูขั้นตอนการตัดเลยครับ ผมจะใช้เบอร์8นะครับ เบอร์8ไถด้านหลังนะครับเผยขึ้น ให้เหมือนรองทรงกลางนะครับ ไถขึ้นประมาณรองทรงกลางนะครับอันนี้คือเป็นทิปเล็กๆนะครับให้ดูนะครับ นี่เบอร์8นะครับ ไถประมาณนี้ครับให้เท่ากับรองทรงกลางนะครับ พอดีช่วงนี้หาหัวแบบยากมากครับ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ถ้ามีหัวแบบจะลงให้ดูตลอดนะครับ อันนี้บางคนทำไม่เป็นนะครับรากไทรครับผมจะทำให้ดูแบบง่ายๆครับใช้เบอร์8ครับ เฮ้ย เห็นไหมครับ ผมเริ่มเป็นลายๆเริ่มเป็นเหมือนรากไทรแล้วนะครับเป็นลายๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ผมจะทำด้านข้างนะครับทีนี้ครับด้านข้างส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับผมมันยังจะเป็นหนาเป็นกองแบบนี้นะครับ ผมจะใช้เบอร์8เหมือนกันครับ เอียงครับเอียงหนึ่งหน้าไปตะเลี่ยนเลยนะครับ เอียงแบบนี้นะครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับ เอียงแล้วก็เผย เห็นไหมครับ ผมเริ่มบางลงนะครับ เห็นไหมครับผมเริ่มบางลงเป็นลายๆนะครับเหมือนรากไทรนะครับ ตอนนี้เราได้ด้านนี้แล้วก็ด้านท้ายทอยแล้ว นะครับเดี๋ยวดูด้านนี้นะครับทีนี้ครับ ก็ทำเหมือนกับด้านนั้นนะครับ เบอร์8เหมือนเดิมครับเอียงครับ เอียงแล้วก็เผยเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นลายๆแล้วครับ ด้านข้างเราจะทำเป็นเปิดข้างก็ได้นะครับเป็นเปิดข้างลากไทรก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ปลายผมดูผิวสวยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับรากไทรครับ มาดูขั้นตอนการเก็บรายละเอียดครับ ให้เราใช้แบตเตอรี่นะครับเอาฟันรองออกนะครับ ไถเศษผมพวกนี้นะครับออกให้หมดนะครับ ยกผมขึ้นแบบนี้ครับ ให้เราไถเข้ามาให้ถึงขอบผมนะครับหรือว่าตีนผมนะครับ ตีนผมหรือขอบผมนะครับ ครับไถพวกนี้ออกครับยกขึ้นมาแบบนี้ครับไถเข้ามาครับ ยกขึ้นมาครับไถเข้ามาครับ ไถแล้วก็บีดูครับเห็นไหมครับปลายผมจะพลิ้วนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดพวกนี้ครับ เห็นไหมครับนี่คือเสร็จไปแล้วด้านนึงนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับยกโคนผมขึ้นนะครับให้เหลือแต่โคนผมตรงนี้ครับแล้วก็ไถเข้าไปครับ ไถเศษที่มันเกินออกมาครับข้างในนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเริ่มพลิ้วครับแล้วก็ไถพวกนี้ให้หมดครับเอาให้เกลี้ยง เห็นไหมครับ เห็นไหม ผิวสวยแล้วครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับยกผมขึ้น ให้เห็นโคนผมแล้วก็ไถเศษที่ไม่เท่ากันนะครับออกนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงนี้ เริ่มเป็นลายๆแล้วครับ แล้วก็ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ใช้หวียกขึ้นครับ แล้วก็ไถเข้าไปครับ ยกขึ้นแล้วก็ไถเข้าไปครับ อันนี้คือเสร็จนะครับเป็นรากไทรถ้าเราอยากแต่งนะครับ สมมุติเราอยากแต่งปลายนะครับแล้วก็สามารถใช้ เล็มนิดนึงได้นะครับ ไม่ใช่เล็มเข้าไปลึกๆนะครับเล็มเฉพาะปลายนะครับให้เป็น ผิวธรรมชาตินะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้รากไทรสวยๆแล้วนะครับ ก็แต่งด้านหลังนิดนึง ที่จริงทำได้หลายแบบนะครับแต่ผมออกแบบนี้ให้ดูครับง่ายที่สุดครับ นี่คือแต่งนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับคือเรียบร้อยแล้วครับ ผมส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าทำยังไงนะครับ
Video เอาคอมพิวเตอร์
เทคนิคการซอยผมส่วนนี้นะครับผมจะซอยให้ตัวนี้เหลือไว้ทุยๆนะครับ ทุยๆแล้วก็เป็นรากไทรนะครับ แต่ที่จริงรากไทรประมาณนี้ได้เลยนะครับ วิธีการซอยตัวนี้นะครับ ผมจะ ใช้มือคีบแบบนี้นะครับ ตัดเฉียงออกไปเป็น45องศานะครับ
มาลองดูนะคะ มาลองดูได้จ้าเด้อ
แบบนี้นะครับ
มานั่งนะจ้าพี่เอาไป
แบบนี้นะครับเพื่อให้ตรงนี้ทุยๆนะครับ ผมจะรวบหมดเลยนะครับ แล้วก็ เฉียงขึ้นไป45องศานะครับ แล้วก็หวีเช็คดูนะครับ ให้เราเช็คดูนะครับว่าส่วนไหนที่มันหนา ยังไม่พลิ้วนะครับให้เราใช้ฟันปลานะครับ ช่วยนิดนึงนะครับ เทคนิคนี้ง่ายสุดครับ เห็นไหมครับ พลิ้วสวยแล้วครับ คือเรียบร้อยนะครับ ให้ดูรอบๆครับ เห็นไหมครับรากไทรครับ ที่จริงเทคนิคนี้เอาไปใช้กับทรง ซอยสั้นก็ได้นะครับ เราก็ไถเบอร์8ขึ้นรอบศีรษะเลยครับซอยสั้น แล้วก็ซอยด้านบนให้รับกันครับก็เป็นซอยสั้นครับแบบธรรมชาติครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวมีเวลาครับจะลงคลิปให้ดูนะครับคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ